สบายดีพรมพี่น้องแนละ้วสบายดียันเพียงเพราะเป็นเที่ยงแล้วเนาะตอนนี้ก็บ,บ่ายแล้วพรมพี่น้องน,นี่ตอนนี้สี่หาก,กระวเลวียกแต่ว่าตอนเช้าปฏิถ่ายแนละ้วพรมยีดเวียกพรมพี่น้องนี่ค่ะกับเรวเวียกเลีว,วงานกำลังสิบไปป่านะเนาะหลับไปป่าชานั่นเองสบายดีพรมพี่น้องหลังชายนะจ๊ะเอ้ยน้องเน,ะนะาะลูกของลาซาลก็ต้องเป็นน้องกับน,น้องพรมพี่น้องตอนนี้ก็รอคอ,อ,อยรอยคอขาเนาะ เตรียมเขื่องเตรียมของแต่ว่าตอนนี้เหามานั่งเปิดกล้องก่อนแต่ว่านั่งอยู่นี่เนาะเสียงมอลำามันดังก็เลยมันเปิดกล้องอยู่พีจักว่าได้ยินมาจากคนพี่โนโอนเลยีกอย่งหูเลยแต่ว่าตอนเห็นเรียบพอได้ถ่ายถ่ายตอนไปป่ากินเจแน็ตทองกินเน่ตกินหยังกินต่นา โอเคเนาะไปพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะมีแพลนถัดไปหลายบอหรือน้อยหรือว่าเพราะว่าเป็นงานแจกของพี่น้องอะไรเนาะญาติแต่ว่าแต่เอามาซอยเรียกเพื่อนอาเพืเ่อนพี่เหตุผเป็นเพื่อนอาเนาะนออ้นองของพ่อเนนาะพี่้องเดี๋ยวคนที่เสียน่ะเป็นอายของผัวของอาหรือแบบอายของอ้าวประมาณนี้เนาะขัดนิดหนึ่งไปเข้าใจกัน กำลังเตรียมเขืองเนาะตอนนี้กำลังเตรียมเขื่องสนุกเนาะกำลังหฮสสัตว์สิไปปูอยู่ประช้าสิไปนอนอยู่ประช้าบรรยากาศคือภัยกระเมือเบิเรแล้วเนาะมีแต่คนนี้เฮือนกับยันยัดน้องพี่นงเพื่อนไก่หวัดน้องพย่พี่นองเอนานนนะนอนอหอเจกัยังทันสังเลยอ่ะ ถอกน้ำกรอนใช่แช <Okay. S 1> ส่สามะฮุกนี่ซามะฮุกทำการหามาแล้วนะ okay. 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 แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง <laughs> เด็ดหลายเผยพี่น้องเลยกำลังเตรียมไปประชากุฎีวานอะไรเนาะตอนนี้กำลังจะไปแล้วเพผนพี่น้องเดงปิ่นมาดูสาวเนาะใส่กุบกระทีปะแดนเนาะกูดีบ่มี่กูโอกัสรถเขาเนาะบ่มี่หังนะเฮ้ยมันจีบ่ไหลเลยใช่ปะบ่มีเนาะบ่มีบ่มมี่ฮาวรถไม่มีฮาวนะ การเดินทางผ่ากลางบ้านมาโฟกัสหลดเฮาโบมีลาวนะโบกัดหลุดแล้วคุณลาวทางออกไปสู่ภาษาบ้านนันทัง อะนยางไปอนะซุ้ได้นะซุ้มันามีโอ้ยเชอก็มีเเมนี่นะนะเออจะใครนมันหนีเปัมนคลีมาอีกคันนี่เนาะเทดมีอดเพื่นโอ้ยได้ทีน่งนี่ต้องชูไดได้กันนะนุ่มได้นุมนุ่มได เครื่องก็มี่คัน nope, นั <chat ills> ่นกันได้เนาะคาดการวาหลุดชาพอยพี่เ้อหลดกระคาตะพื้นตะพื้นแล้วบอกว่จ้เอัชาคุดเลหอดประสาแล้วเนาะพอยพี่น้องเนาะหอดแล้วหอดแล้วจะหลุดพยคันใหม่หรือแต่อยางหลักคือประชานะจ๊ะ ฮอตเลยวเาไ่างบเงอมึงฟางงามขนาดเลยอากาศเด็ดเดสนุกอนด่าสนุแดงจะคืองามแท้รถที่เ้าขี่มาได้นี่มีมีมีเบิร์รถไฉขี่วีโก้คอยาว ได้เวลาเอาน้ำไปก็จะห้ามลงบ่ดูว่าใครปลาไว้หนีดูใครอยา่างน้ำมาเอาเด้อติโน้น้เอาเต็นกามีบ่เย ีสต๊อบอกสตโอกไปเอาได้เห้ยสตกนะเฮ้ยไปอ๊บแรวมาบ่หลายเนาะมาไม่หลายปันใดเขาไปอยากกินอีดดกินอีดด จะใส่ถั่นะบัน่ะเอามาแล้วจะอยู่ในใส่แม่น้องบุกนี่แม่น้องบุกเกับตกรถไถตกไหล่หนึ่งตกขางหนึ่งยังขางหนึ่ง กำลังเตรียมสุด <c oughs> เด็กแดงคนละบอกมื่อนี่บอกนหนเด้อผ่าสวยวิ่กเลยนะคะวยบอกเวยวิ่งกู่ได้นี่หายออกแจวก็ดีบอกอกั <c oughs> ดบอกลูกบอกร้านนี้ เนาะถูกขนเอาจะก่าเ็ดกจะเักคุกอันน่่อุบลงนะพ่อเอาไปว่าลรพวกตุ้ยตุ้ยหรชิกิ้งลงเบิร์เลยมีนอุกค่กระเพยค่ะกระลังเตงกระตุ้นเขาแต่ว่าจะใ้ออกใส่น้อยๆตั้งใส่น้อย

ลักสกอนจักมาเก็บยเีนาเก็บก่อนอออาจารย์ผักอแ้าปิหลังก็นรอแต่เป็นกระตุกรถลักสกอนคือเมียงแบบพระเจ้ากาดขึ้นนะบ่

ลุงบอกเลขเลยเด้อลุงบอกไม่แญ่อันมิกแน่ในดองโจยในดองโจยในเด่ในดองโอยแล้วรถดีกว่ากเหิตหาได้หมดนี่เขาอะไม่ห้อยเขาขับไปหันเขาไปเหนือหินนู่นเอาจไม่ห้อยมไปแม่แดงไปในแม่แดงไปแย่าไป บึงเลขบึงเล็บ่าเลกยังเอาบึงดูเนี่ยมันเป็นนี่เลยคือเล็กห้าบึอยาขึ้นเล็กเก้าเลขอะเล็กสามไม่แล้นิดนอยสามามช่ะ จังเละนีาเนอะข้าวมันด้วยหนังาชามหาเก้าหาจิตชามเก้าหาชามหาชามหาจิตหรอชิบชามชิบเก้าเลยชามหาจิตเขายืมด้วยช่างมือจังหดียอนน้มได้ชามตาเรียวช่งก้อนหา้จ เดทกมขายแงห้กิลวบขามันเบิ่งเลขนะพรว่ชามตุเลขยังพังขจาวด้วไร้าทั้งเบียดพี่มันเช้ามันเช้าไม่ได้ออกดอกลาวนะนชามนจะเบียดเบียดทั้งต่อาิเอาโลชิเช้ากันเบียดเต้นเรืเพราะวดำเลยขจา <c oughs> ขุ่มหาสิบกลงหิบกห้าิบ0หกิบ้าบึงเลกไม่ช่ปถืออีกดอกไม่เคยชื่อเลกทื่อ่เคยชื่ออู่วนกชื่อกงอยาอีแดงในเลกเบียดโบปันึชื่อเด้เดนเนอ,อดถึงไหนนอนเห็ดบบมีไผ่ กเขาเห็ดมาาเลยจะว่าจะกูเข้าสู่พิธีแล้วเนาะนั่งหนีแล้วเป็นยังไงจะโกยนะเราบอกมปนบอบบกนึ่นาบิกันตีกันในท้น้พังกันคุณฝ้าขนองนี เขาสูตรพิธีสูตรนีเกาะเขินนะสูตนุงคุณเหนื่อกัจักเนแต่ว่าให้บุญปะ tham gia bớt rồi bao tham gia nhảm không biết nụ นี่บอกาพุทธเจ้าอาวาสอยู่เเขาแทงเยเขาแทงกันิอไ็ม่คู่ดจเนาะประชันนี่นี่ขอู้้ดนนันเชัดมากพุทธเจ้าอาวาสานดันเยัย่กันมือบอิ้มๆๆๆการได้ตอนนี้กําลังซื้อมือนะพี่้องเนาะ นึใช้สนุกระปิ้นานุฮัลตอนนี้กำลังสือเงินเนาะรถคันเก่าเนาะแล้วพรจากเนาะไปพี่ดองเนาะเออแล้วไปแล้วราะจเอาพกบามีนนจะลืมดติดแชร์ดินพอดีองเ่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไไปแล้วสดียประชาได้ตอนนี้ค่ะ